ค่ะทุกคนวันนี้ครูเรน่าจะมาแบ่งปันวิธีการ ลบเพจ Facebook นะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าเรามีเพจแล้วใช่ไหมเปิดเข้ามาหน้าแรกก็คือ หน้า Facebook ของเราไปที่ขีดสามขีดด้านบนนะคะ อันนี้ก็คือหน้าตาที่เรามีเพจนะคะ ทีนี้บางทีมันมีเพจเยอะ เราต้องการที่จะลบเพจ อ่า ทีนี้ครูเรน่าจะลบเพจนี้นะ แบบเพจที่เราไม่ค่อยได้ใช้อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดเพจนี้ที่เราไม่ใช้เราก็อยากจะลบออกนะคะ ตัวนี้นะคะ เปิดเข้ามาเพจที่เราต้องการลบแล้วใช่ไหมคะ จากนั้นไปที่ฟันเฟืองนะคะ กดไปที่ฟันเฟืองค่ะ กดไปที่ฟันเฟืองเสร็จปุ๊บก็ไปที่ ทั่วไปค่ะ กดไปที่ทั่วไปใช่ไหมคะ ก็เลื่อนไปเรื่อยๆค่ะ เลื่อนไปเรื่อยๆ จะพบคำว่าลบเพจนะคะ วันนี้ครูเรน่าจะลบเพจ ครูเรน่าอย่างถาวรนะคะ กดเลยค่ะ แล้วเขาจะถามว่าการลบเพจไม่สามารถยกเลิกได้ เอ่อ ไม่สามารถยกเลิกได้เมื่อคุณลบเพจแล้ว คุณจะไม่สามารถเรียกกลับคืนมาได้อีกนะคะ ก็คือให้ทุกคนแนะนำว่าจะต้องตรวจสอบดีๆก่อนว่าเป็นเพจที่คุณไม่ใช้งานจริงๆแล้วนะคะ อันนี้ครูเรน่าตัดสินใจที่จะลบเพจนี้ออกนะคะ เพราะว่าเป็นตัวเพจที่ทำตัวอย่างเฉยๆนะคะ อ่า กดลบเพจได้เลยค่ะ อ่า ทีนี้เพจนั้นยังมีอยู่ไหม ลองดูนะคะ ยังมีอยู่ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ กดเข้าไปดู อ่า ไม่มีแล้วนะคะ เพจนี้หายไปแล้วนะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามครูเรน่าไว้นะคะ